เอกก่อสร้างบ้านผู้ด้อยโอกาส ก็ผู้เข้าร่วมสร้างบ้านให้กับนางสำรวยอยู่แก้ว ครบ ท่านผู้ ยกเกียรติอย่างสูงยิ่งที่ลายเข้าติ้งตอง
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากอกครับ
พวกเราในงานที่3
รอนานแล้ว
คนกับผู้ที่อยู่อาศัย
เสาเอกก่อสร้างบ้านสงเคราะห์ผู้ยากไร้ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้อยู่อาศัยในวันนี้ อำเภอศรีบุญเรืองได้รับแจ้งจากจังหวัดหนองบัวลำภูว่ากรมการปกครองจะดำเนินโครงการขับเคลื่อนกิจกรรมเทิดพระเกียรติ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน พัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างรายได้ปกครองจำนวน 100,000 บาท เพื่อเป็นค่าจัดซื้อวัสดุในการก่อสร้าง และใช้แรงงานจิตอาสา
แก้ว อยู่บ้านเลขที่ 125 หมู่ที่ 23 บ้านริมคลองพัฒนา ตำบลนากอก อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู อายุ 63 ปี มีบุตร 3 คน เป็นชาย 2 คน หญิง 1 คน ซึ่งได้มีครอบครัวและแยกย้ายกันไปประกอบอาชีพอย่างต่างจังหวัด จึงไม่มีผู้ดูแล ที่อยู่อาศัย ชำรุดทรุดโทรม หลังคารั่ว อยู่อาศัยด้วยความลำบาก อาชีพ ของนางสำรวยคือรับจ้างทั่วไป
หารส่วนตำบลนากอก ได้ นำเสนอข้อมูลนั้นก็เป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนนะครับ ต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเมตตาโครงการจิตอาสาพระราชทาน 904 และจิตอาสา เป็นกิจกรรมที่ทำให้สังคมไทยได้มีความรักความสามัคคีความช่วยเหลือกันในการที่จะพี่น้องเราที่ไปเจอ เหตุไฟ เรื่องแผ่นดินไหวก็ได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีและสิ่งสำคัญคือได้รับการช่วยเหลือโดยเร็วนะครับอันนี้คือสิ่งที่พวกเราจะต้องสำนึกไว้ใน ชีวิตของตัวเองนะครับขอบคุณท่านนายอำเภอศรีบุญเรืองนะครับ ต้องชื่นชมว่าทางอำเภอมีกิจกรรมที่ดีๆนะครับ และก็หลากหลาย ในทุกผมมีความสุขทุกครั้งที่มาศรีบุญเรืองนะครับเพราะฉะนั้นฝากพวกเราว่าสิ่งดีๆเหล่านี้ก็มาจากความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องชาวศรีบุญเรืองในการนำของท่านนายอำเภอเพทายจรกระโทกนะครับ และก็ขอขอบคุณทุกความร่วมมือนะครับ มีโอกาสผมก็จะมาอีกนะครับ ขอขอบคุณ 8ได้แก่นางสำรวยอยู่แก้วณ บัดนี้ขอบคุณครับ
เอาหมองจุกุหมูสีนี่บ่ เอาหมองกี้กี้หางนาคนี่บ่ เอาหมองง่าไม่ตาคือหางหงคือถุงเงินสีมาหอยนี่ถอดเนาะ
คุณแม่ สำรวยอยู่แก้วนะโดย ก็จะมีพิธี มอบ เอกนะฮะบ้านของคุณแม่ สำรวยอยู่แก้วนะโดย ท่าน
ที่ดินแกมีอยู่เท่านี้
ผู้
เอามองข้องเก้ากำคำเก้าปุ้มมองอยู่ซุ้มกินเย็นนี่ถอดเนาะ
เอามองนี้ละ จัน
สอง ชัยโย
ใจโย
นะครับ1 2 3
นะครับ ต้องอยู่ใน ช่วงวิกฤตต่างๆ สถาบันพระมหากษัตริย์ ก็จะเข้ามากอบกู้วิกฤตของชาติเราจิตอาสาทุกท่าน ถือเป็น คนของ ที่ สร้างบ้านแปลงเมืองให้เรามีผืนแผ่นดินอยู่อาศัยอย่างย่มร่มเย็นเป็นสุข
ยายรวยดีใจบอ
ดีใจจ้าปลื้มใจมากค่ะ
อยากจะพูดอะไรกับทีมงานที่มาช่วยบ้าง
ขอบคุณทุกคนค่ะที่มาช่วยงานที่ ได้รังเกียจคนยากคนจนอย่างเพื่อฉันค่ะ
ไม่มีใคร
หลายๆค่ะ
คนไทยรักกันคนไทยศรีบุญเรืองรักกันเนาะ
ขอบคุณหลายๆค่ะทั้งผู้ว่าผู้นายกผู้นายหลวงที่มาเวทสร้างบ้านให้หนูขอบคุณปลื้มใจทั้งหลายจ้า ว่าคิดว่าที่ได้มาอยู่แบบนี้จะเจีย ขอบคุณหลายๆค่ะ ฉันชื่อสำรวยอยู่แก้วจ้า
เนี่ย
125บ้านริมพองพัฒนาจ้า
ตะกี้ที่อยู่ร่วมกันเจ้าคนมองเนี่ย บ้านหลัง
ที่ก็มีหลายคนอยู่มีลำลูกน้ำ ลูกก็ไปทำงานในหม่องอื่นแล้วจ้า ผู้หนึงก็อยู่อุบลผู้หนึงก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก่อสร้างจ้า
ตอนนี้อยู่ร่วมกันเจ้าคน
อยู่3 คนนี่ล่ะหลานตาจ้ะ หลานยายจ้า
เป็นไผนั่น
อันนี้หลานสาวจ้ะนี่ก็หลานชาย
ได้ พร้อมไปใส่แม่ไปใส่
แม่
ครูประจำชั้น ประถมศึกษาปีที่1นะคะคุณครูที่ปรึกษาของเด็กชายธนพัฒน์ต้นตะพานะคะ เด็กชายธนพัฒน์นะคะเป็น เด็กนักเรียนในปกครองนะคะแล้วก็ได้ออก เยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะก็พบว่า นักเรียนมี ฐานะค่อนข้างที่จะ ขัดสนนิดนึงนะคะส่วนมากนะคะที่ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนยังมีนักเรียนที่ต้องการช่วยเหลืออีกจำนวนมากนะคะคิดเป็น ร้อยละ70-80เลยค่ะเพราะว่า ขาดแคลน แล้วก็มีปัญหาทางด้าน ครอบครัวนี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะใหญ่จะเบา
ทางโรงเรียนก็รู้สึกดีใจมากที่น้องอีคิว ได้ รับการช่วยเหลือจาก ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะ
เรียบร้อย
ขอบคุณครับ อยู่ได้อยู่บ้านแล้วขอบคุณด้วยนะคะ
กับผู้ซอยอ่อยหัวฝนตก ตั้งหัวไปเสนอที่ไหน เพิ่นก็เลยลงเพิ่นจ้าแม่ ที่น้ำฝนตกพอดีได้มาอัดคลิป หลังคาหัว